ของไอดินวันนี้นะคะ น้องไอดินกำลังจะไปล้างตัวค่ะ ดูซิว่าเขาจะไปถูกไหม หลังจากที่เล่นน้ำแล้วนะคะ แล้วก็เปื้อนนะคะ โอเค เขาเปิดน้ำได้ด้วยนะคะ โอเค สะอาดหรือยังครับ ทั้งตัวแบบสไปเดอร์แมนเหรอเนี่ย และแล้วไอดินก็สามารถล้างตัวให้สำเร็จจนได้ แต่สะอาดหรือยังเอ่ย?